สวัสดีแฟนข่าวเรื่องเล่าเช้านี้ทุกท่านนะคะ ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้เป็นสินค้าลอกเลียนแบบนะคะดูไม่ออกจริงๆนะคะว่าอะไรคือของปลอมเพราะว่าเขาปลอมทุกอย่างเนี่ยค่ะแม้กระทั่งโลโก้บาร์โค้ดรายละเอียดทุกอย่างเหมือนจริงมากนะคะ
กราบสบายดีพี่น้อง สบายดีทุกท่านเลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่เนาะพี่น้อง คลิปนี้ไก่ก็บ่ได้มีจุดประสงค์เนาะสิมาว่าทำร้ายหรือว่าบ่หวังดีกับผู้ใดเนาะพี่น้อง ไก่ก็แค่อยากสิมาเตือนเนาะพี่น้องประชาชนทุกๆท่านเนาะที่รับชมคลิปนี้เนาะ เอ่อหลายคนก็อาจสิได้เบิ่งแล้วเนาะ คือแบบว่า คลิปนี้ส่งมาจากไทยเนาะมาจากข่าวสำนักข่าวไทยเนาะพี่น้อง ก็คือส่งมาแต่เช้าพู้นแหละแต่ไก่ก็ไปตรวจสอบเบิ่งเนาะถามเพิ่นเรียบร้อยแล้วว่าลงคลิปได้บ่เพิ่นว่าลงได้เลยจัดการเลยเพิ่นว่าก็เลยแบบ ลองเบิ่งเนาะพี่น้องไก่ก็บ่ได้ว่าสิมาในจุดประสงค์ใดเนาะแค่อยากมาเตือนพี่น้องประชาชนทุกๆท่านเนาะที่ใช้อยู่ใช้กินเนาะในชีวิตเอ่อประจำวันทุกๆท่าน จั่งใดก็ขอให้ทุกท่านเนาะใช้ความแบบระมัดระวังเด้อพี่น้อง ก็คือแบบมันก็อันนั้นหลายก๊อปเป๊ะเลยก๊อปเป๊ะทุกอย่างเลย มันคืออิหยังนั่นก็เดี๋ยวถ้าไปเบิ่งเนาะพี่น้อง เพราะสิ่งนั้นน่ะเราใช้ในชีวิตประจำวันทุกวันเลย ที่ไก่มาบอกมาเตือนก็คือแบบ ให้แม่เพิ่นนำเนาะเพิ่นว่าก็เพิ่นก็เฮ็ดกับข้าวกับน้ำซุมื้อ ก่อนอื่นไก่ก็ขอบคุณหลายๆเนาะที่ผ่านผู้ใหญ่ผู้นั้นเนาะเพิ่นได้ส่งคลิปวิดีโอมาให้ไก่ ขอบคุณหลายๆเด้อครับ ไปติดตามกันเลยพี่น้อง
สวัสดีแฟนข่าวเรื่องเล่าเช้านี้ทุกท่านนะคะ ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้เป็นสินค้าลอกเลียนแบบนะคะ ซึ่งตำรวจปคบร่วมกับอย.แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะคะ เข้าจับกลุ่มทลายนะคะ โกดังที่ผลิตสินค้าปลอมนะคะ ซึ่งเป็นอันตรายต่อผู้บริโภคอย่างมากนะคะ ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้นะคะถังอันนี้คือผงชูรสนะคะ ซึ่งเป็นผงชูรสยี่ห้อดัง แต่ว่าคือกลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยค่ะนำมาปลอมนะคะ มีการใช้ส่วนผสมอื่น ผสมเจือปนนะคะ แล้วก็แพ็คบรรจุขายเนี่ยค่ะ อย่างเช่นอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะแพ็คอย่างนี้เลยนะคะ เป็นซองแบบนี้ เป็นซองแบบนี้นะคะ คือทุกอย่างเหมือนกับของจริงแทบแบบแยกไม่ออกเลยนะคะ โดยนะคะในส่วนของผงชูรสเนี่ยค่ะเขายังมีการทำนะคะแพคเกจจิ้งอย่างนี้ทำเป็นแพ็คมัดไว้เลย แล้วก็มีแบบที่บรรจุแล้วด้วยนะคะ บรรจุแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ บรรจุแล้วจะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นแบบนี้ อันนี้คือของแท้เนี่ยก็มีขายเราสามารถซื้อได้ตามร้านค้าที่ได้รับมาตรฐานนะคะ แต่แต่กลุ่มของผู้ต้องหาที่ก่อเหตุเนี่ยค่ะ เขาจะนำไปขายตามตลาดนัด แล้วก็นำไปขายตามพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ นอกจากในส่วนของผงชูรสแล้วนะคะเนี่ยค่ะ พอเขาอัดเป็นแพ็คเสร็จแล้วนี่เขาจะขายเป็นถุงใหญ่แบบนี้เลย ซึ่งถือว่าอันตรายอย่างมากนะคะ กับผู้บริโภค นอกจากผงชูรสแล้วค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ยังมีสบู่นะคะ สบู่ยี่ห้อดังนะคะ ก็เนี่ยค่ะ มีการปลอมเหมือนกันทุกอย่างเหมือนของแท้มากนะคะ คือปลอมแม้กระทั่งโลโก้ถุงซีลนะคะ แล้วก็กล่องกล่องนะคะ ลักษณะกล่องแต่นะคะทางด้านเจ้าของผลิตภัณฑ์เนี่ยพูดให้ข้อมูลกับเรานะคะว่าจะมีสัญลักษณ์บางอย่างที่สังเกตได้ทั้งหมายเลขล็อตการผลิตนะคะ แล้วก็สัญลักษณ์โลโก้นะคะที่แตกต่างไป นอกจากผงชูรสแล้วค่ะคุณผู้ชมอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญใช้ในครัวเรือนนั่นคือน้ำยาล้างจานนะคะ คือน้ำยาล้างจานยี่ห้อนี้ค่ะเป็นยี่ห้อดังที่หลายๆบ้านหลายครัวเรือนรวมทั้งผู้สื่อข่าวเองก็ใช้ค่ะยี่ห้อนี้ คุณผู้ชมมันดูไม่ออกจริงนะคะว่าอะไรคือของปลอมเพราะว่าเขาปลอมทุกอย่างเนี่ยค่ะแม้กระทั่งโลโก้บาร์โค้ดรายละเอียดทุกอย่างเหมือนจริงมากนะคะ